คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีปีใหม่กันนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับเด้อ มาเจอกันนะครับยามมื้อแลงนะครับของวันที่ 7นะครับเดือนมกราคม 2568 พี่น้องนะครับวันที่ 7แล้วมื้อพี่น้องเขาก็ได้ 7 มื้อนะครับ เพิ่งจะได้ 7 มื้อนะพี่น้องเนาะ อีกบ่จักกี่มื้อก็สิเป็นวันเด็กก็ได้พี่น้องวันที่ 10 เสาร์ที่ 2 ของเดือนแรกนะครับคือเดือนมกราคมนะพี่น้องเสาร์ที่ 2 ของปีก็ว่าได้ก็สิเป็นวันเด็กแห่งชาติแต่ว่าหลายหม่องหลายที่เพิ่นก็จัดวันศุกร์จังซี่นะครับเพราะว่าวันเสาร์ก็สิได้ไป พาลูกพาหลานไปเที่ยวว่าซะต่อไปเนาะพี่น้องเนาะหลายพันนี่พี่น้องเมืองไทยเฮา วันเด็กวันผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านวันกำนันวันแม่ว่าโอ้ยหลายวันอีหลีพี่น้องนะครับ ในแต่ละปีก็ได้เนาะพี่น้องเอาก็บ่ว่ากันนะครับเพิ่นก็จัดให้ความสำคัญแต่ละบุคคลนะบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ก็จะมีวันสำคัญของเขาเจ้าแต่ละอายุแต่ละช่วงนะครับ มื้อนี้ก็อุณหภูมิค่อนข้างสิหนาวพี่น้องนะครับ อุณหภูมิขณะนี้เวลานี้นะครับยามมื้อแลงประมาณจัก เกือบๆทุ่มนั่นละนะครับ ก็สิอยู่ประมาณ22องศานะครับสำหรับบ้านผมเด้นะครับแต่ก็ถือว่าหนาวอยู่ดอก22องศาเพราะว่า เฮาอยู่ในอากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเคยอยู่แต่อุณหภูมิ30กว่า40องศาสินะครับพออุณหภูมิลดลงมา20กว่านี่ก็ว้ายหนาวซะแล้วพี่น้องบ่คือ พี่น้องทางภาคเหนือเพิ่นหนาวอยู่ตลอดเลยกัน มันก็สิบ่หนาวปานใดอุณหภูมิ20กว่าองศาเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ากันไปพี่น้องโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่เชียงของเชียงโอ้ยหลายหม่องหลายที่นะครับก็สิหนาวอยู่ฝั่งภาคเหนือเฮาหนาวแห้งเพราะว่าผมเคยไป ทัศนะ ไปเที่ยวว่าซะต่อไป <laughs> นะครับเดือนตุลาก็ยังหนาวบ่แห้งแล้วนะพี่น้องอันนี้เดือนมกรานี่ก็หนาวคือกันล่ะนะครับเอา สู้กันไปพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับแนวทางของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับ มาฝากพี่ต่อน้องกันจะเข้าไทยปล่อยได้เด้บัดที่พี่น้องเป็นจังได๋บุ <laughs> นะครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมนะครับก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ตามนั้นนะพี่น้องเด้ออาจารย์แต่ละสำนักอาจารย์แต่ละท่านเพิ่นก็คิดคำนวณ ตาม สถิติตามข้อมูลตามสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะแต่เข้าตลอดก็รวยซะละก็หลุดตลอดก็ทุกข์คือเก่า <laughs> นะครับเอาบ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำแน่นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะฮะสำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับ FC ครับอาจารย์ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ มาเบิ่งข้อมูลนะครับข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็อาจารย์ มะยมแดงนำโชคนะครับให้มาที่3นะครับเด่นไปที่3นะครับ3ล่างอย่างเดียวว่าสันพันวานะให้มาที่31 30 39แล้วก็38นะครับ หลุดไปพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลุดไปนะครับงวดที่ผ่านมา มาลุ้นงวดต่อไปกันแล้วกันนะครับมันจะเป็นอะไรนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดคือว่านั่นแหละนะครับ มีเข้ามีหลุด
มีน้ำมีอะไร5 บาทไหมครับ
อะไรน้ำอะไรเหรอ
มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
มีบ่น้ำ5 บาท น้ำเปล่าลูก5 บาท
อ๋อไม่ซื้อด้วยกัน
เอาขนมเลย ครับ นะครับนี่ก็คือ งวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับอาจารย์มะยมแดงนำโชค นะครับ มาเบิ่งงวดนี้นะครับขอบคุณครับ มาเบิ่งงวดนี้นะพี่น้องเนาะนะมาดูงวดที่จะถึงนะครับโอ้ งวดที่ผ่าน มาก็เบิ่งไปแล้วงวดนี้นะ งวดนี้นะครับเด้องวดนี้ก็เพิ่นให้เด่นหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างหน่วยล่าง หน่วยล่าง หน่วยล่างให้มาที่5 4 5 6นะครับพี่น้องหน่วยล่างให้มา4 4 5 6ครับจับชุดตัวใดพี่น้องพี่น้องได้ตัวดีๆมาจับใส่ทั้งหน้าบ่พี่น้องนะครับอะไรมาใส่ที่4อะไรมาใส่ที่5อะไรมาใส่ที่6เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นให้มาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ สำหรับล่างอย่างเดียวนะครับของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับเป็นชุดล่างก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้ล่างมาที่85 <coughs> ให้ล่างมาที่85 86ขออภัยหลายพี่น้องไอ้บางหันนั่งวะ <laughs> กินวาซาบิใส่ขนมหล่นไว้ 85 86นะครับ84 83นะพี่น้องนะครับ4ชุดนะครับล่างอย่างเดียวกับพอลุ้นอยู่ดิ เนาะมันบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ ก็ว่าดิมันบ่หลายตัวเอาตามนี้เลยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันไว้วันที่17มกราคม2568ได้พี่น้องนะครับ อาจารย์มะยมแดงนำโชคเพิ่นให้ล่างอย่างเดียวนะครับ85 86 84 83นะครับพี่น้องมัก8ใดพี่น้องเด่นแสดงว่าเด่นไปที่8ได้พี่น้องสำหรับ ชุดล่างนะครับแต่ว่าอาจารย์ยื่นมัน อาจารย์ยื่นตัวไหนเฮ้ยผ่านฮะบ่ได้เบิ่งพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเอาวันขี้ข้านไปหา <laughs> ก็จะมาเทียบรายอาจารย์กันบ่ไหวพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันก็สิดนเนาะพี่น้อง ใส่เวลาบ่ดนพี่น้องนะครับ85 86 84 83พี่น้องนะชื่นชอบชอบก็จัดขัดกับพานได้พี่น้องเด้อหรือสิจับไปอย่างละใบละใดก็ว่าไปตามนั้นพี่น้องแนะนำว่าให้ สนับสนุน สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดได้พี่น้อง นะครับจังได๋ก็ การพนันก็คือ ซื้อสลากแต่เพียงนี้น้อย ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับจะบ่อาคัตตะคัด จะไม่อัตคัดเงินทองเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะทาง กองสลากเพิ่นว่านะครับพี่น้องก็พอได้ฟังว่าซั่นต่อไปพอได้ลุ้นพอให้ปักหัวใจมันเต้นจักหน่อยนึง <laughs> แน่ครับแอดมินก็ งวดละใบ2ใบนี่งวดที่ผ่านมาก็นำเต็มที่นะครับ46นะครับนำเต็มที่46แต่ว่า ได้มาไปจับสลากคือเว้านั่นแหละนะครับก็ได้146นะครับบ่ได้ตัดแล้วก็ อัน146ไปซื้อ ได้ชุดหนึ่งแบบ2ใบ รูดไปพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้นะครับย้ำอีกทีนึงว่า เฮาบ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายนะเพราะว่า FC หรือว่า พี่ป้าน้องนะครับมีแนวทางมีข้อมูลอยากให้ทั้งเฮาแบ่งปันนะครับหรือว่าจะแบ่งปันมาทางช่องเฮา นะครับกันยินดีเด้อพี่น้องเด้อมอบความปรารถนาดีซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับยินดีนะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางมอบความปรารถนาดีให้กับพี่กับน้องให้เห็นหลายๆคนขึ้นเก่าๆว่าต่อไปนะครับจังได๋ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับมีข้อคิดเห็นมีข้อเสนอแนะนะครับจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นให้คอมเมนต์โดยความสุภาพกันแล้วกันนะพี่น้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะพี่น้องนะครับเพราะว่า ผู้ไหว้ย่อมได้รับไหว้ตอบเสมอพี่น้องเสมออีหลีเด้พี่น้องเพิ่นไหว้รอมาสตัวหน้าบึ้งปานใดกันเพิ่นไหว้มาก็ได้ไหว้ตอบคือเก่าเด้เนาะ <laughs> มันเป็น อีหยังก็มันเป็นมารยาทมันเป็นอุปนิสัยของคนไทยเฮาน่ะแหมพี่น้องนะครับเพิ่นไหว้มาก็ไหว้ตอบจักเฮ็ดจังไดบ่เป็นนะมันเป็นเองมันเด้เครียดมันเลยก็ยากันเพิ่นยกมือปั๊บนี่เฮาก็สิยกมือปั๊บคือกันนะตอบกันนะครับเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันแล้วกันนะครับ มาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาใหม่นะครับ จังใดก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่นะพี่น้องเนาะ นะครับ ให้กำลังใจทางช่องเฮา ช่องน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง วันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ งวดที่ 2 ของปีนะครับ นะ งวดที่ 2 ของปี ล่างอย่างเดียว อาจารย์มะยมแดงนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาที่ 85 86 84 แล้วก็ 83 นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมานะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ขอบคุณ FC แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คนในงวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ คลิปนี้ไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ม่วนม่วนเด็กน้อยก็ได้ <laughs> นะครับ เด็กน้อยอยู่หน้าบ้านนะครับ เขาเล่นอยู่หนทาง